นี่ สามสิบกีบ
สุดยอดเลยเนาะ
นี่สามสิบกีบ
ล้างคักแล้วเฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วได้คันแทน่า อ๋ออันนี้จะมาเอิ้นมาเพเนาะ ผมทุกคนเลย อืม อืม
เซฟกระทะ เล็กบ่มีเมน
สิบสิบกระซับหางทุกคนเลยน้องน้ำดูตัวหอมมันบ่อืมหอมแล้วเอ๊ะชิมก่อน
เซฟกระทะ
อืม
อืม
ยุ่ง
อืม ปิ้งสีมาก่อนทุกคนปิ้งสีนั่นตัวเก่งไว้จุ่มกินมื้อเช้า เปิดคลิปมากับ คำแล้วทุกคน
กินข้าวก่อน
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำ หนึ่งข้าวเต็มโมยเลยทุกคน
ไฟลุกด้วยใจไม่ลึก
หนึ่งข้าวเต็มโพดเลยวันนี้เนาะ
อืม
โอ้ใส่หนึ่งข้าวหลายแท้
หลายคนเด้
ให้น้องใหม่ดิ ใส่ได้อาหารดีได้ใส่มาบ้านใส่มาป่าเลยเนาะ
มาบ้าน มาบ้านได้ผ่าน
อืมบ้านในพาน
<laughs>
ไปที่ไหนก็ได้เถอะพามาไปหาเลาะน้องหมูปะ
หอมปริวจะผิวไฟบ่ หืม
สบายดีทุกคน สบายดีตอนแรงๆนะ มื้อนี้นี่ มีแต่ ไม่ได้ไปเท่านั้นทุกคนเลย ที่อยู่กินเลยกะ
เนาะ
พักผ่อนแล้วแมลงนี่ สแอนี่มาตูดในพันใหญ่แล้วสแอนี่
<laughs>
เห็นบ่ทอดมาด่านนี่บ่ทอดมีเยอะมือเลยกันสแอกัน เยอะมากนะทุกคนเลย
มันคือตัวเองโสดดอก
โอ้สแอแล้วเห็นบ่ทอดเข้าไปละมานทุกคนทั้งมานหมูหุ้มเราก่อนในสองโตสามโตเข้าไป ไม่จะไปแล้วมึงได้สแอวะนะ
อืม
โอ้มาพัดได้ใช่จื้อใช่วันนี้นะ
ไม่มานผู้แห้งเลย
นี่ แม่มานที่บ่ได้มานะก่อนนี่ก็ดิ
<laughs>
เห็นไหมจ๊ะ
ไม่ได้พลาดเด่น <laughs>
อ่ะในเมื่อกี้เพิ่งก็มีในพาน
เอ้าไม่ได้พลาดก็เป็นไม่มานเฮ้ยเลย
แต่แอร์ใช่ แม่พ่อแอร์นะ
ไม่มานอยู่
แม่นนะแอร์ใช่
เอ้าไม่มานน้อยเด้อยากบอก
นี่
ก็แล้วแต่น้อย
แอร์แล้วแม่มานพี่เลยเด้พ่อมานพี่เลยเด้แอร์ใช่
มานป่าไว้แล้วมาทอนนะ
มาทอนนะมานใช่ โอ้ยทุกคนนี่ อาหารแรงของเราวันนี้ก็จัดซอยจูนี่ ฮะ เออเนาะ นี่ อันนี้ เนื้อเก่งทุกคน เนื้อเก่งเช็ดกินมื้อแรกเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน โอ้
โอ้ยมาเข้ามา
บ่ทอน จงไว้กับพันห่ำทุกคนเลยเป็นพูดหนึ่งนะเพราะว่าปั่นเดียว
ของห้าพร้อม
ในผ่าน
ไม่ได้ปั่น
ในผ่านเพิ่นก็เอาไว้น้ำเดียวนี่แหละ
ไม่ได้ปั่นให้เจ้าเอเลยนะมาชุดนี้
อืมสะแอนี่บ่ได้บ่ได้ปั่นก็ยาสะแอเลย
อิ่มอิ่มท้องก็พอแล้วแหละ
กินอิ่มแล้วก็พ่อสะแอทุกคนเลย
ก็จะได้
มันโบราณ
พอจะได้ซอยจูเนาะในผ่าน
ก็จะได้กิน
อืม
ตัวใหญ่ก็ฮอด
สงพันห่ำมานหมู่ไปสะแอมีมานั่นนั่นแหละในสุดเดียวไปซอยจูข้าวโพดแห่งคักนะเคยเนาะ
ได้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 พูดหนึ่ง
โอ้ อ๋อทุกคนนี่ โอ้ เครื่องในมัน มาตัวผักลิ้วก็ยังสดแล้วนี่นะ
มื้อนี้ก็ได้พูดหนึ่งคือกันแต่พูดเสเอนะ
จงมันกินเช <laughs> แล้วเฉย
แพง ไปเท่านั้น
เนี่ยทุกคนเพกันยังเคิงหม้อทุกคนเลย
ในผ่านยังกลัวเนาะ
โอ้มีแต่ดูดในพานทุกคนในพานเพิ่นนี่มื้อนี้นี่เพิ่นขึ้นไปเฟิกหมูทุกคนเลย เฟิกหมูอยู่ไหไปแล้วเมื่อคืนนี้พานห่ำขึ้นไปแต่ว่า หมูมีเฮามานะ
เอาคือก้อน
หมูเฮาขึ้นก้อนนี้ เฮาอีกก้อนพานห่ำอีกคืนหนึ่งหมูทุกคน น้ำหลังมันมือตัวเฮาได้แหละ อ๋อตัวนี้สามสิบกีบทุกคน นี่เนาะ อ๋อตัวมีสบายนางนี่ แซ่บๆเนื้อสดๆทุกคนนี่ ว้าว มือเว้นนี่ก็ซอยจุทุกคนเลย สแอร์นี่ซุกเล็กสแอร์จัดการซุกเล็กสแอร์นะ
แรก แรกยังอีช่อยอยู่
เดี๋ยวแมลงนี่ก้อยแมลง ในพันใหญ่เพื้นนี่น่าจะขึ้นเป็นดักห้างน่าจะมื่นเสาไปแล้วทุกคน
โยเบิ้งนี่นะ ฟาดมาไฟไหม้หดเข้าสำลับนะ
อืม เบิ่งดิสแอร์เอ้ย ฝนตกแล้วทุกคน นี่เอาของแท้ไว้ก่อน มีให้ต่างเลยวะ เดี๋ยวผมมีแล้วก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็ยับเข้ามาเลย
ย้ายมากองนี่คือเก้านี่แหละ
นี่ทุกคนอันนี้เพมันนะน้ำเพมัน
จะได้เข้ากะ
นี่ก็โห
หูยหอมทุกคนเอ้ยของแท้เลยบดทิมจักอันเลยทุกคนฟักหมุนจะนี่ ของแซ่บๆเลยนะเพิ่นว่าของแซ่บๆทุกคน
เอาได้
นะ อันนี้เซตเมนูก้อย
ฝนตกยามนี้
กินมานี่ ก้อยนอนเพสสู้พันห่ำกินนะมันนี้นะนี่
เออเดี๋ยว
กับเสาเอ
ฝีมือ
โอ้ แซ่บๆมันนี้นะเดี๋ยวให้เสาเอนึ่งข้าวสุกก่อนทุกคนจมไปแล้วแย่ขีดอยู่เนอะ แม่น แม่นเพราะว่าคิดฮอดบ่เสาเอเนาะ
สงสัยแล้ว
อู้ฝนกระตกทุกคนเลย นี่เดี๋ยวห้อยมาคิดไปจี้ก่อน
มาเท่าแล้วบ่ำ
บัมไปเลยเนาะ
มาแล้วบ่
ฝนตกห้ำเลยเนาะเลยเนาะ
เออหาได้ว่าเลยกันเนาะ
อยู่สิเลยเด้
ฝนตกห้ำอีลาเลย ว่า
มีเคยมีเคยไปอ้อแต่เฮ้อจะเคยซะเนาะ
แซ่บหวานมันภาพโอ้โหเนาะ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 
ฝนตกทุกคนเลยฟานหำแม่งูกระทบอยู่ เพื่อไปเว้นเคิงเทิงหลังหลังเทงพันใหญ่กะ มันอันนั้นเนี่ยมันโหทุกคน
มันดอกมาแล้ว
ผ่านใหญ่กะ จักสิเบกลีใช่ไหมขึ้นไปเฟิกกันทุกคนเลย
ฝนมันจักไล่เลยเลย
จักไล่เลยฝนตกซ้ำหนังห้างก็จักหนังได้เด้อ ฝนพายุเอามาอีกแล้วทุกคนคิดว่ามันสิบ่มีพายุอีกมันยังมีเข้ามาอยู่ พายุไปดิ
รอดนะ
เดี๋ยวหมดยังมีหมดอยู่เนาะ
เดี๋ยวให้เจอกินโน่ห้องมากนี่ตะพีเลย
เออปลาก็ได้ เอาไปแล้วปอกอยู่นี่ก็ดิ น้ำมันสิเด้อ
เอาละข้ามโอ้ย
โหบ่นี่ก็ดิโอ้ยตกที่นี่สิมันนี่มีแล้วนี่นะ
ครับ
มาทีมขี่ก่อนทุกคน
ฮอตที่ไหนก็ถึงนะ
โอ้
โทรศัพท์โทรมาโทร
น้องมากันหนาวเพราะน้องมาทุกคนเลย
นี่เบาก็
อย่าไปสิเด้อกันยะได้ฝนตกในนี้ทุกคนจักไปฉันเลย
เขาปุ้นน้อยคนมาก
ไปสิเด้อกันยะ
หาต้องไปว่านะขอบคุณ
แม้ว่านั้นมาเฮ็ดกินเป็นเฮ็ดแบบ แบบเฮ็ดเฮ็ดขั้นเฮ็ดลงแก้หวานขั้น
อืม
โอ้เขากับแม่พอสวายพอสแอ
พอแล้วบ่
เอออายพุงได้เลย
ตัวบ่นจะมียัง
นะอายพุงได้เลย
พักก็ได้
จะน้อยก็น้อย
เดี๋ยวเอาฝากกันหม้อออกก่อนสักหน่อย โอ้ วันนี้สาวแอร์ ใน YouTube ผู้เดียวทุกคน ทีแรกนี่ว่าสีขึ้นไปนั่งห้างกันไปพันใหญ่เลยวันนี้นี่ เพราะว่าเม่ในผ่านเพิ่นมือบ้านวันนี้นี่เอา
เป็นตะอึ้นเลย
เอาเนื้อเก่งเมื่อก็เลย ก็เลยได้อยู่น้ำเสแอใช่
จาก
ยาเสแอย่าน
อยู่ๆจากมานี้
อืมเสแออยู่ได้ป่ะอยู่ตู้ผู้เดียวเนอะ
ได้
ฮะ
ได้
ได้แม่นบ่
พากูโมจิกตีนแหละ
อัดประตูทางนี้แหละ
นี่ทุกคน
อ่านหูพร้อม
เอาไปจี้เผา กินทุกคนเลย แซ่บเท่าไหร่ได้ โอ้ ก้อยซอยจุแบบนี้แซ่บๆแล้วแหละนี่นี่ ไปถ่ายรูปก่อนเฮ้ยเท่เลย อ่านมาวะ ยังดูนี่ ยังโคมเท่ากันยะ โอเค โอเค โอเคโอเคจักมันเป็นได้ไฟจะหมด อ๋อโธ่
เออแต่สามคนมาเข้าบักลาย
อืม
เออกงลงมาเลย
ลงมา
ก็คือมันคือด่างๆเฮ้ย
เอา
เอาหนึ่งมาโถเลย
เอาอ้อเซนั่นนะเคยเข้ามาเอา
เออเอาอ้อเสย เคยเอาเอา
บ่เคยเอาหมดเครื่องนึงแล้วก็ได้หลายๆแล้วก็ได้เออ
เวอร์ไปรถเออ
เสื้อติดน้อยติดไว้ก็ได้
นี
แต่นั้นเข้ามาเอา
่ โถ นี่
เดิม
ปลาแล้วกันซอยไปนะ
นั่น
โอ้
เป็นตะโบะหมู่ขึ้นมาเฮ็ด
<laughs> ใส่เอามา ก็ได้กินอาหารดีแล้วทุกคนเอ้ย ไม่ใช่นะ
ปะมี
ฮะ
บุญปะมี
โอ้ มันป้ามีใส่เนาะ
เพื่อว่าเพิ่นได้เพื่อว่าตอนนั้นนะว่าบุญปะบ่มี
ฮะได้หมูป้าได้บ่มอนได้เด้
เออบุญปะเหรอ
เออ แอร์บุญป้ามีก็ไปเห็นเด้
อืม เพิ่นเอ็ดผู้เดียวเลยเนาะ
เชิญเอามาเอามาโย่ซอยจุพอดีอยู่แคมโห้ยฮั่นโอ้ย
พักสิ
ซอยจุแซ่บนี่คนตัวนี้สีจ้องให้ในพันใหญ่เพิ่นปิ้งมื้อเสาร์หรือว่าเฮาก็กินน้ำเดียวนะแต่ตัวนี้นี่เฮาสิเอ็ดก้อยกินคนนี่มันมีเครื่องในพร้อมตัวนี้ ก้อยแล้วก็โคเป็นแบ่งให้ในพันพร้อมแล้วก็เฮาก็ ตัวนี้มื้อเช้าบางทีอาจจะได้กินพร้อมเดียวจงไปกินมื้อเช้ากับว่าแม่นนะ
ในผ่านเพิ่นสงสัยสิมีลงมาเด้อ
เออยันเพิ่นหนังห้างยันมีลงมาก็มีได้ในผ่านใหญ่เพิ่นได้ อืม
บ่ฮอดไปเซฟเนาะตอนแรกนี่เนาะ
สีครับ
เออ
โอ้
เจ็บหน่วย
บอกกินุ้ยนะเขาเอิ้นได้ <laughs>
บอกกินุยเซฟบอกกินุยใส่ชุดบังเนาะเพิ่นเลยเนาะได้ใส่ว่าชุดบังนะ
อือว่าเอาใส่ก็ยะ
ยาวใส่ชุดบังได้
<laughs>
เพเฮาหลายบ่เนาะ
โอ้เขิงโมเหย
เสื้อเพหลายๆบ่
น้องแบบสดคักๆรถ
มาไว้ก่อนเพ
เดี๋ยวมาเตะได้ได้เห็นไหมเคย
เยอะเข้าบ่จัก
เออ
เดี๋ยวเริ่มเลย
กับอัน
<laughs>
เดี๋ยวเข้าแล้วเลย
นอค่าเนาะตำฮวดบ่
อืมตัว
เสื้อปลาแดกอีกจังหน่อย
มันลอยแตกเหรอวะ
น้ำลายแตก
คนเยอะเข้าเว้าเฮ้ย
โอ้
อืม
ออกมาแห่งยาก
อ่าเหนือนี่เนาะ
อืม
คักพิลึก
แต่สะอ่อนแท้เนาะ
ยอดยอด
โอ้สิได้แต่ตัวนั้นเนาะตัวใหญ่เนี่ย
หมูได้ตัวนั้นได้
หมูเลยตัวนั้น
หมูบ่ได้ตัวนั้น บ่ตามก็ร้อยโลตัวนั้นเชียวใครเป็นได้นะกู้ยเสาแอปั้นนี่นะ ยังบ่ทันได้มาอืมต้องซีนกับพวกขามันเนาะ ปั่นให้คนละขาเลยมันนี่พานใหญ่เพิ่นเฮ็ดทุกคนเอ้ย
ครึ่งหนึงนะ
อืมปั่นให้คนละครึ่งเลย
พันใหญ่เพิ่นให้ครึ่งหนึง
ครึ่งเลยเด้ของบ่ทอนจึง จัดนี่เนาะพอได้ตอบแทนในพานใหญ่นี่เนาะน้องพามเนาะ
เอออดเอามื้ออื่นมื้อฮื้อ
อดเอาเอา
ก็ยังบ่ได้ยามเด้บ่อนหนึ่งชุมเฮาก็ได้
อืมหากเฮ็ดใหม่นี่แม่นบ่
อืมตัวเห็นไหมบางทีมันโดนก็มีเด้
โอ้ นี่นี่สามสิบกีบมาทุกคน
เออตะ
นี่นี่นี่ สามสิบกีบ
สุดยอดเลยเนาะ
นี่สามสิบกีบ
ล้างคักแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วได้คันไทน่าตัวนี้นี่โอ้คันไทน่าก็มีได้
อืม
นี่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  เดี๋ยวเขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วมันบ่
เออ
ตัวนี้ผ้าขี้ริ้วเนาะ อันนี้คันไทน่ามันตัวนี้
เออ
สดๆแล้วทุกคนเบิ่งยำจะคำด้วยพะนำ
ยำไหม
ฮะ เอาสดๆแล้วทุกคนนี่
ลองดู
มา อือหือ
ครับวะ
อืม
เออเสียงกระลอกกระลอกเนาะ
ขาลาย
เอาเลย
อืมโอ้สีเต็ม
อืม กอยฟัน
ถ้วยไปจากนี้นะอือเพิ่งกระซ้ำไปจากแอ
เสือผักเสือหญ้า
อืม
โอ้ตัว
เสียแต่ผักบ่ครบเนาะ
อืมผักไปได้ครบนะ
ผักกลับบ่
ผักใส่แหละ
นี่
อืม
มีแต่ผักบวกกับหอม
นะเดี๋ยวสิมาเพก็ทุกคนบานนี้
โอเคมาเจอบ่เจอหลายเถอะบ่อืม
โอ้ ย พอพอเคย
อืมเอาอีกจงเว้นจำอื่น
อุ้ย นี่
อืม
อืม
ลองกันลอน
ของแซ่บๆของแซ่บๆพี่น้อง
หอมใช่เนาะ
เว้ย อืม อ๋ออันนี้จะมาเอิ้นมาเพเนาะ ผมทุกคนเลย อืม อืม น้ำลายแตกแล้ววะนี่พันหำ
เดี๋ยว มาพบกินข้าวแรงนี่แหละ
อืม
อืม
สมติวเนาะสมติวเขาแห้วแล้วประจัก
แห้วซะแห้วนะ
มาโทรก็ไม่ได้ไปเก็บมาเลยเนาะ
ปิดเอาข้างๆนี่พอได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะมาปิดอันนี้
แล้วคอยเบิ่ง
ก็คือนี่
<laughs> ยังไง
อืม
นี่
ทอดสิไม่ได้ทุกคนนะ
อุ้ยผีมานะ โอ้ยเยอะละ
ฮะ
เบิ่งทุกคน ชิมก่อน
อืม
อืม
ยุ่ง
อืม
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวนี้เบาๆเลย
เจ๊ กลมล่ำมากเลยทุกคน
ขนาดมาคือเขาโคมันใส่ท่านเนาะ
สำหรับใครที่เคยกินนี่น่าจะรู้จักว่าเนื้อเป็นเรื่องทุกคนนะไม่ได้บรรยายครับ
ปลาใหญ่จ้ะ
โย่ตอนนี้ตอนน้อยก็แซ่บคือเก่านะมันนี่เนี่ยบ่ว่าสำเนียงแต่ แม่นบ่ซะแอ อืม มากลางตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เสียดายอยู่ป่ะเนาะ
ปรุงเครื่อง
หลายได้พิษ
อืมเพียกระเพาะได้เลย อืมพ่อมาทำนี่
อืม
วันหนึ่งเนาะ อืม เอาเพชรทุกคนเลย เดี๋ยวมาเพชรกับกับตื้อมิ
วาดลงนะแม่ตัวตีกับตัวตีกับซ้ำนั้น
ฮะ
<laughs> อยู่แคบนะ
สิเลย เออแล้วมันมีโถตัวนี้เนาะ มันเห็นไม่บังเลยทางนี้นี่ ฮะ โอ้คักคักรถ ฮะเอาหอมมาก่อน โอ้ยโอ้ลงไป
<laughs>
เซฟกระทะ เล็กบ่ มีแมน
สิบ สิบกระซ้ำหางแล้วมาทอนเลย น้องทำโอ้ตัว
เซฟกระซ้ำหาง
หอมแล้วแม่นบ่ หืมหอมแล้วแต่หอมแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวเข้าแล้ว
อืมตัวเบิ่งเอามันหำเอ้ย หยิบตัวมันหำ หยิบวะ
อยากกินมาเดียว
ไอ้หยิบมาเดียววะ
มาเดียว
เบิ่งหยิบให้เบิ่งมาทอนนี่
สิไม่ได้มาทอน
เยี่ยว เกี่ยวซีบอยู่นี่เลยอ๋อตัวเบิ่งเพมันนะ
หาแนวกลับแล้วนะ
เบิ่ง อืม
หาแนวกลับมากลับแล้วนะ
อืมเอาอีกแล้ว
อืม
จัดแล้วทุกคนมาทอดจัดแล้ว
น้ำลายแตะ
<laughs> น้ำหมดละ
หมดเลยน้ำโพนมันเพหมดเลย อืม
เออดูนะตักนะ
จับแล้ว
โอ้
ตัวนี้ปะ ตักปะ
ตักนะ
เดี๋ยวจ้องให้นายพันใหญ่เพิ่นอยู่อยู่กระซ้ำนี่ทุกคน
ลืมเสือเอล่ะ
หืม
ลืมเสือเอล่ะ
อืมเอ้โคเนาะ
ผ่านง่ายไปจากลงมาไม่ลงมา
คือไปตากเอาอี
ไหน
หืม
คือไปตากเอาอี
อันนี้ป่ะ
ผ่านง่ายเพิ่นก็โคหมดนี่แล้วแหละห้ามีลงมาแล้วก็
โคหมดแล้วป่ะ แม่ได้เนาะ
อือเฮาก็มันจึงมีได้โคอีก
เดี๋ยว
อันนี้เครื่องในทุกคนเลย มาซอย
เครื่องในมาของเอสิโคที่กับในพันใหญ่ทุกคนโคไปเลยนะ ของเอเนาะ
คือมีซอยอันนี้ก่อน
เบิ่งอันนี้ก็เอาเว้นก่อนนะพักนี้ก่อน อือหือยังเพมันเฮ้ย นี่ ฮะ นี่ พันน้อยกับจัด นี่
ช่วยยืดเดี๋ยวว่า
เฮ้ยไม่ได้เนาะสุดเลย เดี๋ยวมันจะแอร์ตัวนี้เนี่ย เบิ้งซีมดูนี่
ใส่ตัน
อืมอืมแซ่บเฮ้ย อืม โอ้แซ่บ แซ่บเด้สแอเอ้ย พอแล้วสแอที่มาด่านมาทอนนี่เชียว เดี๋ยวสแอ อืม โอ้สแอนี่โคด้วยทุกคน นี่ โคกับในพันใหญ่เพิ่นเลย เพราะว่าเพิ่วันในพันใหญ่เพิ่นลงมาเอาสำแจ้งนะเยอะ เออนี่พาสแอไปเลาะสิเลยวะมืออื่นนี่วะ เลาะผู้ว่าไงเนาะพยายามกับดักบ่
ว่าถ้าเราพูด
โอ้วะ
ผู้ยานนี่
เออ ผู้ก้มโหรีบๆไปโอ้ยบ่แล้วบ่แล้วเลยโย <laughs> จังจังมือแล้วสแอด้านนั้นนะ
มือหนึ่ง
ฮะ
มือหนึ่ง
เอ๋อย่อบ่ย่อได้เอาดีดีดีนะ
<laughs> บอกว่าหลี
บ่ลี
สุดเก้าแต่บ้านนี่
เออมือที่สองคือที่สองมือนี้แม่นบ่
ว่ามันนี้ฉันอาบอะไรให้ว่าทอนไปห้ามน้ำมาให้
เอ้าเว้าไปแล้วเอ้ยไลฟ์ไปอาบน้ำได้ตอนนี้แม่นบ่
ให้ว่าทอนไปห้ามน้ำมาให้อาบ
อืมโอเคแล้วสะ มาโจมาสแอ แซ่บๆแล้วเฮามื้อนี้สแอเอ้ย อือหือ มามาพันหาม เรียบร้อยแล้วเฮามื้อนี้อาหารของเฮาแซ่บแล้วมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก้อยอันทุกคนก้อยสดๆแล้วตัวนี้เนี่ยอันนี้นี่ก้อยอันก้อยซุกตัวนี้ก้อยสดก้อยซุก เอา ต้มโหมทุกคน มามา โอ้ติบเขาของเฮา อืมให้ตัวละโตโตเกยเอาไปเปี้ยติบแล้วเฮ้ย
เก็บน้อย
ติบน้อยปะ มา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 พี่น้อง กินข้าวน้ำกันมื้อนี้ โอ้โห แซ่บ
เปิดจะกินข้าวเนาะ
ๆก็จะกินแต่ละคาบไม่ง่ายเลยเนาะ อืม มามามา ดูมือเลย
มีโอ้มีดูโดดพอเนาะ
อืมเอาละ หมายชมติ้ว หมายชมติ้วจนเก้าแล้วเคยเนา
อืม
สีชมไม่จ้อยเขาเลย หวานลมเขา อืม เฮ้ย
อืม
ไปครับ
โย่ เอามาคิด
หืม
อืมคักหลาย
เห็น นะ
เสียที่แต่บ่เผ็ดเถอะ
นี่น้ำกิน
กันแล้ว
ตัวไม่กินนี่
เออ
โอ้กลับมากินอยู่ตัวกะ
เดี๋ยว
อือ
อืม คักหลาย
ค่อยเนาะ ถ้ากินเผ็ดนะครับ กินข้าวเป๊ะ ข้าวปุ้น กลับมากินนะ
อืม
มือเดียวสองคลิปมาเลยเนาะ
อืม เขา คอยกินกินซีนมันจะกินลาย
อืมเว้นนี่เยอะข้าวแห้งเลยคือ
โอ้
พอตีแต่บะซอยโน้นเฮากับข้าวเนาะโบนมาโบนเฮา ตักซกเล็กเฮามาเนาะ
กินข้าวยากกูจึงเกิดชูมา
อืม มื้ออื่นออนไลน์เต็มที่มื้ออื่น พาไปทางเด้อ
ก็เห็น ก็เห็นโทษเมื่อคืนโทษเจียวต่ำนี่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เข้าไปเสื้อเพื่ออะไร
เอามา
หาไม่เยอะเกิดไม่รู้จะเอาน้ำไม่ยัดใช่ไหม
อ่ะ
เอาผมมักจำ
ยอดนะไม่น่าเสื้อได้คือ
นี่ตอนนั้นเราเป็นโน่
อืมโง่ไม่ให้ ได้กินอันนี้คือเยอะก้อยป่าแล้ว
กินลายนะปล่อยปลามันจะไล่ได้
เอาได้ไหม
อืม
อืม
มันเป็นเมือกเฮ้ยเป็นเมือกเลยนะมัน
ก้อนหน่อเมื่อเยอะนะเขาก้อยป่า
มันจะเป็นอันนะเฮ้ย มันจะเป็นนิ้วทงบีเท่าไหร่
อืม กินก้อยแล้วค่อยมักมักก้อยเหรอ ง่ายจะว่าป่าจะเป็น
พักนึงท่านตึกมึงเลยแหละแล้วลงไปเกี่ยวข้าว
น้ำลายเอาแต่ง่ายเลยเนาะ
อืมน้ำมันลาย
งานเอาน้ำลาย มันปังไปนี่เหรอ
ไม่มีอะ
ยุ่นพูดอะไร
มีคนเนาะ
อืม
อะไรน่าจะไม่เห็นเนาะ
แบบไปการละนอนนอนจะพูดแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็ หามาจี้กินเคย เนาะจำกินครับอันนั้นเลยเกี่ยวข้าวพร้อมนะ
อืมไปเลยขันจะไปกัน
อืม
ทำลง
เราจะแอบมาเลยนะ
ขันจะไปไปไปเป็นบรรยากาศนะดูแล้วก็
เราจะแอบ
ดูสิแล้ว
ตั้งแคมป์แล้วก็ นอนเขาเลย
ดูสิแล้ว
โอ้ย โอ้ยหนักที่หมู
ห้าชั่วโมง หน้าก็เป็นอยู่ ข้างหน้าบักข้า
หนักข้าไปเลย เอ้า คือหน้าเขา มาสอนเด้อ
คือปะ
น้องฟ้าห้อยมาพี่กับ ห้ามห้อยพี่เด้อ
ยามฝนนะเราจะไปได้นะฟ้านั้นนะมีมีโขอีบ่
ทางมาก
มันจะไม่เถอะไปห้วยทางสัมปะนะ เอาไว้ช่วงฝนตกแห้งแล้วก็ ไปไม่ได้
โอ้ย ซีดได้เฮ้ย
นี่นี่การขอได้เยอะ
ปิ้งสีมาก่อนทุกคนปิ้งสีนั่นตัวเก่งไว้จมกินมื้อเช้า
ที่เรื่องเข้าเรื่องนี้นะเนาะ
จักก็ปลาทุกอย่างให้บ่ แฮมแฮมรถหน้าแบบนี้นะแฮมแฮมรถได้ ปิ้งสำลาพอได้กินมื้อเช้าทุกคน ของในพานเพิ่นได้จงไว้นี่เฮาโค้เฮ้ยเรียบร้อยเลย เกินมาสำดึกก็เฮ้ยเพิ่นกินเท่านั้น รู้ว่ามื้อเช้า บางทีเพิ่นมามื้อเช้าก็มีในพานใหญ่นะ
ที่มีข้าวดีก็มีนะ
ปรับมื้ออื่นเช้ามาวัดบ่ทอนไปหามเอาอีกแล้วทุกคนเอ้ย ตูดในพานนี่แหละ
หลายสูตรนะ
เออเฮาสายตูดบ่แม่นสายหมานทุกคน เฮิงเลยจะไปสายหมานนะพานหามเนาะ
อ่าอยู่ด้วยกันทุกคน
ฮะทุกคน กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยเลยปิ้งเงินซีนสำลาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวสิให้เจ้าแอร์มาเอาอันนั้นทุกคนปีอันนั้นทุกคนเฮาเฮาหูบ่ทอนนะอ๋อไม่ได้พี่ไก่
พี่ไก่
พอดีว่าบ่ทอนเอา เอามาพันหูแล้ว
อย่าไปแย่เฮาโอ๊ย
มันเฮาทุกคนอ๋อไม่ได้มันหักขาได้เป็นเดินเลยทุกคนบ่ทอนก็ไม่เคยเห็น บ่ได้เห็นเลยนะหากรู้จักแต่ขาเสแอเว้านี่เสแอเย่มันก็เห็นมันหักขาอยู่นี่นะ
คิดว่าขี้หูหรือว่าเด้อเดี๋ยวไปปี้ไก่ขาว
อยู่หูบ่ทอนคิดว่า ปีไก่ทุกคนมันหักตาเหิงเลยบ่ทอน น่าจะสูงกันเกี่ยวข้าวทับอีดไปแล้วทุกคนเพราะว่า บ่ทอนลงไปหนข้าวบ่ทอนจื้อบ่ทอนพันแล้วมัน มีเห็นปลายมันเอามาแล้วบ่ทอนก็ไม่ได้สังเกตทิมเลยตอนนั้นนะมาแล้วมัน เสียงควากควากอยู่หูบ่ทอนนะเดี๋ยวให้เสแออ้อเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเสียอ้อได้หรือบ่นี่นี่อยู่หูนี่เสแอเบิ่งดู โคมตัวใต้ได้ไหมเฮ้ย
ๆมันละเห็น
เห็นปะ
มันละเห็น
เห็นในหูผู้ใด
อยู่ในหูพูนะอยู่เจ้
อ่ะทุกคน เดี๋ยวว่าเอาอัน ปีไก่เอาแต่หูก็ไม่ได้นะทุกคนเลยสเอเมื่อความสามารถแล้วนะเอาออกเอาออกไม่ได้ทุกคน เฮ้ยสเอก็เมื่อความสามารถ
หูโน่บ่ทอนบัดนี้
ซอย ซอยบะท่อนก็ไม่ได้สเอนะ
โย่โน่ อยู่แต่เนื้อหูเพิ่นโหได้
วิ่งซอยบะท่อนไม่ได้สเอเลย
เพื่อบ่เอาพี่ไก่
ใช่ใช่เรื่องของสเอเด้
นี
นะ
่
เฮ้ยมันคือมันคือเห็นอยู่พี่มันรู้มั้ยมันคือเห็นอยู่นะนะหูคู่นะ ของเขาคือเห็น ทุกคนของมาท่อนอยู่นี่นะอยู่ในนี่แหละ แบบปลายไก่ทุกคนปลายปีไก่นี่เฮาหมุนหมุนแล้วนะ
ไปกะ
มันหัก มันหักค่า เห็นป่ะจ๊ะ
หึ
เห็นพี่เลย
หายไปไหม
อืม เอาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดไปสักนี้ก่อนมื้ออื่นนี้น่าจะ ได้พาน้องหมาไปหาเลาะทุกคนเลยพาทำเพิ่นว่าบางที่นะบางที่อาจจะได้ไปยามแหวอยู่พูละ อยู่บ่อนที่เฮาเคยพักนะเอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดไปสักนี้ก่อน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี